สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ทักษิณดีล3ปธรรมนัสไม่จบ ปิดประตูฮั้ว ดับฝันกลับบ้านเลี้ยงหลาน ไมตรีจิตทักษิณชินวัตรทอดสะพานเชื่อมผ่านสายใยอันแหลมคม รุ่นน้อง ลูกน้องเก่า ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กับรัฐมนตรีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล 5 คน ข้อกล่าวหาฉกาจฉกรรจ์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ สองตัวเต็งที่หลุดโผจากคมฝีปากศึกซักฟอก แกนนำพรรคพลังประชารัฐวิเคราะห์เบื้องหน้าเบื้องหลังการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบได้เสียลงมติของพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยในครั้งที่ 3 ว่าคงยื่นไปตามธรรมชาติ ข้อมูลที่พรรคฝ่ายค้านมีอยู่ในมือไม่น่าจะผิดธรรมชาติอะไร ส่วนการที่ไม่มีชื่อพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสในบัญชีซักฟอกนั้นเป็นคนละเรื่องกับอภิมหาดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐ ธงของฝ่ายค้านคงจะพูดเรื่องโควิดเป็นหลัก แกนนำพรรคพลังประชารัฐคนเดิมระบุว่าผลการอภิปรายและลงมติไว้ใจไม่ไว้วางใจครั้งนี้คงไม่นำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี คงไม่มีผลต่อการทำงานของรัฐบาลถ้าผ่านได้ก็ทำงานกันต่อส่วนใครจะได้คะแนนมากคะแนนน้อยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ถ้าผ่านก็คือจบ คณิตศาสตร์การเมืองสมการอำนาจพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐจับมือควบรวมเป็นเนื้อเดียวกันถูกตอกฝาโลงผ่านคลับเฮาส์ ทักษิณใช้จังหวะห้ามทัพเพื่อไทยกับก้าวไกลและออกรับแทนพลเอกประวิตรร้อยเอกธรรมนัสหลังจากไม่มีชื่อถูกซักฟอกตอกย้ำสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องลูกพี่ลูกน้อง ภารกิจคือทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยตรงนี้สำคัญกว่า ไม่ใช่ว่าด่าประวิตรแล้วได้ประชาธิปไตย ต้องเลือกว่าจะด่าใครไม่ใช่ด่าประวิตรด่าธรรมนัสปุ๊บแล้วได้ประชาธิปไตยต้องใจเย็นๆต้องมียุทธศาสตร์เดินอะไรอย่าใจร้อน ไม่มีดีลหรอกครับใจร้อนไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดเป็นธรรมดาการเมืองเนี่ยใจร้อนไม่ได้นะต้องมียุทธศาสตร์ถ้าจะด่าให้มันด่าได้ทุกคนด่าเวลาไหนก็ได้ เราต้องคิดว่าจะด่ายังไงให้ลงคะแนน พลเอกประวิตรกับทักษิณไม่ใช่เป็นเพียงอดีตผู้บังคับบัญชากับอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาแต่มีบุญคุณกันมาตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1และผู้บัญชาการทหารบก ตอนผมเอาป้อมขึ้นป้อมเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ผมไม่อยากโดนครหาเอาญาติมั่งเอาอะไรมั่งผมก็เลยให้พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเอาพลเอกประวิตรขึ้นมาตอนนั้นกับผมก็ดีกันเพราะว่าพลเอกประวิตรเข้ามาทำเนียบบ่อย คนนี้เนี่ยพลเอกเปรมสั่งประจำตอนที่นัดแล้วไม่มาตามนัด ปฏิวัติคราวนั้นตอนนั้นพลเอกประวิตรเป็นผู้การกรมเข้าใจว่าอยู่แถวปราจีนบุรี พลเอกสุรยุทธ์ก็ให้ไปประจำแต่ผมเป็นคนจับเขามาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง กองเชียร์เยอะมากตอนนั้นวัฒนาเมืองสุขเป็นรองเลขาผมเป็นสสอยู่ปราจีนบุรีเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันอีกคนคือพลเอกเชษฐาฐานจาโรผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่รู้ว่าเป็นพี่ชายของลูกพี่ผมคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสอยู่ใต้ชายคาอำนาจของทักษิณตั้งแต่ยุคไทยรักไทยเพื่อไทยเป็นรุ่นน้องเตรียมทหารรุ่นที่ 25 เดินตามเพื่อนรักทักษิณอย่างเสไอพลเอกไตรรงค์อินทรทัต รู้จักกันครับเขาเป็นเตรียมทหารรุ่นน้องแต่ไม่ได้ทำงานร่วมกันนอกจากตอนที่ทราบว่าเขามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยช่วงหนึ่งก็มีการพูดคุยบ้าง เห็นเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นทางการเมืองอยากจะเติบโตทางการเมืองตอนที่ร้อยเอกธรรมนัสออกไปอยู่พรรคพลังประชารัฐตอนนี้ได้เป็นเลขาธิการพรรคแล้วไปวิจารณ์ต่างพรรคไม่ได้เป็นเรื่องภายในแต่ละพรรคมียุทธศาสตร์มีกลยุทธ์ของตัวเอง ทางด้านดร.สติธร ธนานิติโชติ ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าวิเคราะห์ว่าจุดเสี่ยงของรัฐบาลการแก้ปัญหาโควิดเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทย ลำพังชวนพรรคร่วมมาจับมือกันตั้งรัฐบาลไม่พอจำเป็นต้องบวกกับพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลถ้าวิกฤตมากๆคนอาจจะอยากเห็นรัฐบาลแห่งชาติ แหล่งข่าวใกล้ชิดพลเอกประวิตรฟันธงว่าฮั้วเพื่อชาติเป็นไปไม่ได้ต้องรอให้รัฐธรรมนูญเสร็จหรือใกล้เลือกตั้ง คนอย่างพลเอกประวิตรจะทำน้องได้ยังไงไม่มีทางหรอกแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรยังไม่รับเลยแล้วจะไปรับนายกได้ยังไงไม่มีทาง ไมตรีของทักษิณที่หยิบยื่นให้กับพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสทั้งการออกรับแทนไม่ให้ถูกซักฟอกจึงถูกตีความสัญญาณฮั้วทางการเมือง เรื่องปลองดองเรื่องรัฐบาลแห่งชาติฝันไปเลยไม่เหมือนสมัยก่อนที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จับมือกันพัฒนาชาติไทยบ้านเมืองสงบก็น่าสนใจ ทุกคนเห็นพ้องกันทั้งประเทศคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ย้ำสสเพื่อไทยสสฝ่ายค้านจะเอาคำในญัตติพวกนี้มาโจมตีพลเอกประยุทธ์จะถูกด่าฟรีและการเลือกตั้งคราวหน้าคำพูดพวกนี้จะถูกเอาไปเปิดเผยได้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเพราะพูดในสภาและเอาออกไปพูดข้างนอกได้ วิวาทะโวหารคงไม่มีน้ำหนักให้พรรคพลังประชารัฐพรรคร่วมรัฐบาลโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และ 5 รัฐมนตรีเพราะทั้งขาใหญ่ภูมิใจไทยและแม่บ้านประชาธิปัตย์ตกอยู่ในสถานะไม่ไว้วางใจแต่จะมีผลต่อการเลือกตั้งคราวหน้าก่อนหน้านี้ทักษิณโยนหินถามทางแจ้งข่าวกับแฟนคลับมีแผนกลับบ้านเข้าประเทศไทยเตรียมพบกันประตูหน้าสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองเพราะคำสมอ้างมีนัยยะว่าดีลบรรลุผลแต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วยามแผ่นดินการเมืองไหวไปอีกขั้วเพราะจังหวะก้าวและการดีลไม่เคยเข้าถึงต่างฝ่ายต่างมีข้อต่อรองที่ลดลาวาศอกไม่ได้ทักษิณยังไม่เข้าใกล้ประตูกลับบ้านตามที่ประกาศฝันหวานเจอกันประตูหน้าสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเลี้ยงหลานและรับใช้บ้านเมืองขณะที่หน้าห้องฝ่ายความมั่นคงเมืองไทยไม่เคยแง้มข้อเสนอของทักษิณเกมฮั้วเพื่อชาติที่ถูกยื่นข้ามประเทศจึงปิดประตูตาย ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ